สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมินดี้ค่ะ
ค่ะครูอ้อนะคะพบกับปรับ Looks ปลุกความสำเร็จค่ะ
ค่ะวันนี้
ตอนนี้ ลมหนาวมาเยือน่
ใช
ค่ะ ให้ความรู้เรื่องอะไรดีคะ
รู้สึกหนาว ก็คือว่าพอเวลาแบบว่าหน้าหนาวใช่ไหมคะผิวเราก็จะแห้งตาม แขนแล้วก็ตามขา
อืมค่ะ
คราวเนี้ยจะมีเคล็ดลับนะคะเวลาแบบว่าดูแลผิวในช่วงหน้าหนาวก็คือว่า
เคล็ดลับยังไง ค่ะ
ตอนที่เราอาบน้ำเสร็จอะค่ะอาจารย์
ให้ทำยังไง
เราเช็ดตัวเนี่ยคือเกือบเกือบจะแห้งละ
อืม
แล้วเราก็เอาโลชั่นนะคะ
ค่ะ
ทาไปเลยค่ะตอนระหว่างที่เราแบบเช็ดตัวเกือบแห้งเนี่ยให้มันยังเหลือน้ำอยู่นิดนึง
อ่าใช่ ใช่ใช่
ไม่ต้องเช็ดแบบแห้งกิ๊บแล้วค่อยมาทาโลชั่น
อืม
ใช้ระหว่างช่วงเวลาที่เรากำลังจะ ซับตัวแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ย
อ่านี่ก็เป็นเคล็ดลับ
เคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะแล้วก็หนึ่งมันจะทำให้เราทาโลชั่นอะง่ายขึ้นสองคือเราไม่ต้องไปเสียเวลาตอนนอกห้องน้ำอะค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนลมหนาวโดนอะไรอีกเราก็
อืม อืม
ใช้ช่วงเวลาที่อยู่ในห้องน้ำอะค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มพิเศษอีกนิดนึงถ้าเอาน้ำมันมะกอกนะอันนี้เป็นแบบเฉพาะมือนะเอาน้ำมันมะกอกมาผสมกับ
ทาโลชั่น ค่ะ
น้ำตาลทราย
ค่ะขัดเหรอคะ
นะ แล้วก็คนคนคนอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามาถูมือทามืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบชุ่มชื้นแบบมากๆเลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องทำตอนอยู่บ้านไม่ต้องทำออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช้น้ำมันมะกอกสำหรับแบบ ผิวนะไม่ใช่เอาน้ำมันมะกอกอาหารมา ไม่ได้นะคนละชนิดกันชื่อเหมือนกันแต่คนละชนิดนะ
<laughs> ใช่ใช่ นะคะ เอาละค่ะแล้วก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้านะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย